ปั๊มลม ปั๊มออกซิเจน มีปัญหาพัง ลมไม่ออกหรือว่าลมเบา อย่าทิ้งนะฮะ
Okay.
มันซ่อมได้ ใครที่กำลังเจอปัญหานี้อยู่นะครับ ไม่ควรพลาดคลิปนี้ ส่วนใครที่ยังไม่ได้เจอปัญหานะ รู้ไว้ไม่เสียหายเด้อ ว่าแต่ข้างหลังนั้นมันอะไรวะ <laughs> ไปดูวิธีซ่อมกันเลยจ้า Go! สวัสดีครับ YouTube พบกับคุณพ่อจอยนะครับ ผมอยู่กับเศษซาก <laughs> เศษซากอะไรสักอย่างผู้ชมดูนี่นะครับ นี่คือปั๊มลมตัวจิ๋วที่เราใช้มาตลอดนะครับ ทั้งในส่วนของ Air Lift บ่อปลากักโรคอะไรต่างๆ ผมใช้รุ่นนี้ยี่ห้อนี้นะครับ ไม่ได้มีสปอนเซอร์อะไรนะผู้ชม ซื้อมาตอนนั้น105 บาทนะครับ แต่ว่าเมื่อ 2-3 เดือนที่แล้ว ผมเห็นใน Lazada มีโปรอยู่ 90 บาทหรือ 95 บาทประมาณนี้นะครับ คราวนี้ปัญหาหนึ่งของปั๊มลมตัวเล็กๆ หรือผมไม่มั่นใจว่าปั๊มลมตัวใหญ่มีปัญหาเดียวกันไหมนะครับผมไม่เคยใช้ตัวใหญ่นะใช้เมื่อการใช้งานนานไปเนี่ยนะครับ ลมที่ออกมามันจะค่อยๆเบาลงหรือบางทีไม่ออกเลยนะครับผู้ชม เพราะว่าหลักการทำงานของปั๊มลมเดี๋ยวผู้ชมดูนี่นะครับ หลักการทำงานของปั๊มลมก็คือเนี่ยมันจะมีอย่างนี้ก็ได้ทางนี้ก็ได้นี่นะครับ มันจะยึดไว้อย่างนี้นะครับอันนี้ผมถอดมาแล้วถอดน็อตมาแล้วนะครับ มันจะยึดไว้อย่างนี้นะครับ ต่ออันนะต่อชิ้นนะครับ มันจะยึดไว้อย่างนี้ แล้วก็สายยางมันจะอยู่อย่างนี้นะครับ สายลมสิ <coughs> แล้วคราวนี้ไอ้ตัวกระแสไฟฟ้าที่มันเข้ามาเนี่ยครับหม้อแปลงมันจะแปลงไฟให้แม่เหล็กสองฝั่งนี้ครับ มันทำงานสลับขั้วกันนะครับ มันจะเกิดการสั่นแบบนี้ครับผู้ชม มันจะเป็นอย่างนี้ ดึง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 อย่างนี้นะครับ แต่สั่นเร็วมากผู้ชมนะครับ แล้วไอ้ปั๊มตัวนี้ครับ มันทำงานเป็นอัดลมครับ เนี่ยผู้ชมเห็นยัง เห็นปัญหายังครับ เห็นยังครับ นี่ผมยังไม่ได้แกะดูนะเนี่ย ยังไม่ได้ นี่เราเจอปัญหาไปพร้อม ๆ กันเลยนะครับ เนี่ย ส่วนใหญ่ที่พังเพราะลูกยางครับผู้ชมเนี่ยฮะ มีหลายสาเหตุแหละ แต่ส่วนใหญ่จะพังเพราะลูกยาง แล้วเดี๋ยวจุดอื่นๆเดี๋ยวผมบอกไปทีละจุดแล้วกันเนาะ เนี่ยเข้าใจกับการทำงานก่อนนะครับ มันจะอัดอย่างนี้ครับ ดึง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 แล้วก็ปั๊มลงเข้ามาในนี้ครับ แล้วก็ออกไปยังหัวทรายเนี่ย หัวทรายนี้นะครับ นี่นะครับหัวทรายนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับที่พังบ่อยนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมดึงออกมาให้ดูเลยแล้วกัน ตัวหนึ่งที่พังบ่อยก็คือตัวนี้ครับ ดึงมาให้ดู นี่นะครับ คือด้านในนี้ผู้ชม นอกจากลูกยางที่มันเสื่อมสภาพตามกาลเวลาแล้วนะครับ นี่ผมมีการซ่อมไปแล้วด้วยเห็นรอยกาวไหมครับผู้ชม ก็คือมันแตกไปหลายครั้งแล้วครับ ผมก็ซ่อมเองไปหลายครั้งแล้ว แต่เหมือนว่ารอบนี้จะไม่ไหวแล้วนะ <laughs> แต่จะลองซ่อมดูอีกอันนึงที่มีปัญหานะครับน่าใช่จริงด้วย นี่ครับ ในนี้มันจะมี รถขายอะไรวะ เดี๋ยวรอให้เขาไปก่อนแป๊บนึงนะ อ๋อโหคนป่าคุยโหคนป่า
A few moments later.
นี่นะครับ ผู้ชมเห็นลูกยางตรงนี้ไหมไม่ใช่ลูกยางแผ่นยางเล็กๆตรงนี้นะครับเป็นแผ่นยางที่ผมตัดใส่เองนะครับผู้ชม เพราะว่าของเดิมที่ให้มากับสินค้าโรงงานนะครับมันจะขาดเร็วมากผู้ชม พอขาดเร็วก็ปั๊มก็จะทำงานไม่ได้นะครับ เนี่ยฝั่งนี้ เหมือนจะขาดหายไปแล้วด้วยนะครับนี่ครับหายไปแล้วนะฮะเดี๋ยวผมต้องตัดใหม่นะครับ แปลว่าสองฝั่งนะครับที่เราเจอปัญหาจะเจอปัญหาอยู่สองอย่างด้วยกันนะครับ ฝั่งนี้ก็ที่เจอก็คือ ลูกยางขาดนะครับลูกยางขาดจะลองซ่อมดูนะครับแล้วก็ เดี๋ยวผมต้องตัดลิ้นยางตรงนี้นะครับอันนี้ฝั่งนี้ก็ตัดเองเหมือนกันเพิ่มในนี้ผมตัดเองทั้งหมดเลยเพราะว่ามันของที่ติดมาจากโรงงานมันเสื่อมสภาพไปหมดแล้วนะครับ เนี่ยผมต้องตัดอีกหนึ่งจุดนะครับนี่หนึ่งจุดนะ ตรงนี้ไม่เป็นไรแล้วก็ซ่อม ลูกยางตัวนี้นะครับอีกฝั่งหนึ่งมาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งหนึ่งก็คือมันจะทำงานเหมือนกันเลยครับแต่มันจะโยกอยู่ฝั่งนี้แทน มันจะโยกอยู่ฝั่ง มันจะโยกอยู่ฝั่งนี้แทนนะครับให้ดูมันจะโยกอยู่ฝั่งนี้แทนมันจะโยกโยกโยกอยู่ฝั่งนี้แทน สำหรับ ระบบ2หัวก็จะมี2ชุดอย่างนี้นะครับ ตรงนี้ลูกยางไม่ได้มีปัญหาอะไรครับแล้วก็ <coughs> ลิ้นยางนะครับ ยังอยู่นะผู้ชมลิ้นยางตรงนี้ยังอยู่นะครับ ลิ้นยางตัวนี้ยังอยู่นะครับ ลิ้นยางตัวนี้ก็ยังอยู่นะครับโอเคฝั่งนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ฝั่งนี้ไม่มีปัญหาอะไรงั้นเดี๋ยวผมประกอบก่อนแล้วกัน แผ่นยางนี้นะครับมีหน้าที่ปิด ฝั่งนี้ไว้นะครับเห็นไหมสังเกตง่ายๆมันจะมีรูน็อตอ่ะผู้ชม แล้วก็มันจะมีรูน็อตอีกตัวหนึ่งตรงนี้นะครับมันจะเสียบทะลุกันมานะครับฉะนั้นเดี๋ยวเราใส่ไว้ก่อนยังไม่ต้องใส่น็อตอะไรนะครับ ประกบก่อนครับผู้ชมแล้วฝั่งนี้ก็แม่เหล็กชี้ขึ้นทางแม่เหล็กครับตัวยึดชี้ขึ้นทางตัวยึดอย่างนี้นะครับ ประกบกันเลย ลูกยางนี้มีเปลี่ยนนะผู้ชมแต่ว่าผมเห็นมันคือเขาไม่ได้ขายแบบซื้อ2ชิ้นเปลี่ยน2ชิ้นได้อย่างเงี้ยเขาเหมือนเขาจะขายเซตหนึ่งมัน6 <coughs> ชิ้นน่ะ ผมก็เลยไม่เคยซื้อเปลี่ยนเลยนะครับเพราะว่า6ชิ้นมัน70 บาทแต่ว่าถ้าเกิดเราซื้อปั๊มใหม่เลยเนี่ย มัน90 บาทเราจะซื้อมาเปลี่ยนแค่2ชิ้นแต่ว่าเราได้มา6ชิ้นอย่างเงี้ยผมว่ามันไม่คุ้มเท่าไหร่ เดี๋ยวเราลองประกอบให้ดูนะครับ เสียบเข้าไปแบบนี้อันนี้เสียบที่หลังก็ได้ แหย่เข้าไปในนี้นะครับ เสียบเข้าไปเลยอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้มันหลุดใช่ไหมผู้ชม ไม่เป็นไรเราจับน็อตมาก่อนนะครับ น็อตมาเล็งก่อนครับ เอาน็อตมาเล็งให้น็อตตัวนี้นะครับ เนี่ยเข้าไปในรูนี้ก่อน แปลว่าน็อตตัวนี้แปลว่าลูกยางตัวนี้อยู่กึ่งกลางเลยนะครับ แล้วเราก็เอาน็อตตัวนี้เสียบไปเลยครับ เห็นไหมลูก เสียบไปเลยนะครับ ค่อยๆหมุนเข้าครับมันตรงครับยังไงมันก็ตรง เพราะรูน็อตเขาออกแบบมาให้มันกึ่งกลางแล้วนะครับ เรียบร้อยครับ เสร็จไปหนึ่งฝั่งนะครับ เนี่ยการทำงานมันจะเด้งอย่างนี้นะครับดึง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 ตราบใดที่ลูกยางตัวนี้ไม่มีร่องไม่มีรูนะครับไม่สึกหรอนะครับ แล้วก็ลิ้นยางด้านใน ยังทำงานได้นะครับลมก็จะยังออกอยู่นะครับอันนี้ก็จริงๆใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ผมใส่ไว้ก็ได้ผู้ชม ส่วนฝั่งนี้นะครับ นี่คือกาวตาช้างนะครับผู้ชม เดี๋ยวเราจะ ลองติดกาวดูนะครับว่ามันจะ ซ่อมได้ไหมนะผู้ชม แบะมันออกอย่างนี้ครับตีมันออกผู้ชม ภาษาบ้านผมเอื้อนตีเอามือสั่นมือสั่น แล้วก็หยอดกาวลงไปในรอยแตกนะครับไม่ต้องเยอะนะครับกาวพวกนี้มันมีฤทธิ์กัดกร่อนพวก ยางอะไรพวกนี้อยู่แล้วนะครับแล้วเราก็แตะมันไว้ครับกดไว้ ผมว่าซ่อมได้เชื่อดิผมว่าซ่อมได้ เดี๋ยวแห้งแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับผู้ชมเราจะต้องหายางบางๆนะครับเพื่อใช้สร้างเป็นไอตัวนี้ขึ้นมานะครับ เป็นไอชิ้นนี้ขึ้นมานะครับชิ้นนี้นะเห็นไหม นี่นะครับสร้างขึ้นมาชิ้นนี้ขึ้นมาซึ่ง เอาที่ขนาดความหนาพอเหมาะนะอันนี้ผมใช้นะเพราะผมมีนะครับก็คือผู้ชมดูนี่คือคาเขาเรียกว่าลูกเร่งคาบูสุญญากาศนะครับของ <laughs> ยามาฮ่ามีโอผมว่าความหนามันกำลังได้ผมก็เลยมาตัดใช้ไปหลายครั้งแล้วผู้ชมดูสิผมซ่อมกี่ครั้งผู้ชมดูเอาอะเนี่ย หายไปจะครึ่งแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมตัดให้ดูนะครับว่าแล้วผมตัดหน้าตายังไงนะ ยังไม่ได้กินข้าวเช้าผู้ชมมือสั่นมากเลยอะเบาหวานขึ้น <laughs> ได้แล้วครับ เสียงลมเข้าต้องขออภัยนะครับผู้ชมผมนั่งทำอยู่หน้าบ้านนะครับวันนี้อากาศข้างนอกอากาศดีมากๆครับ ผมก็เลยออกมาทำข้างนอกนี่แหละ ผู้ชมจะได้เห็นกันชัดๆด้วยนะครับแสงสว่างดีนะ กะเอาให้มันเข้าไปในร่องนี้ได้นะครับ เนี่ยกลับให้มันเข้าไปในร่องนี้ได้นะครับเดี๋ยวลองงัดออกมาให้ดูก็ได้ เสียงรถมาขายของเยอะมากวันนี้ต้องขออภัยนะครับแต่เสียงเข้าไปนะ นี่ไงเศษซากที่มันขาดนะผู้ชมเห็นไหมเศษซากที่มันขาด ยังคาอยู่ในนี้อยู่เลยนะผมเอามาให้ดูดีกว่า ทำไมมันขาดล่ะพ่อจอยมันก็เป็นยางที่ดูเขาเรียกว่าอะไรดูแข็งแรงดีเหนียวดี มันจะไม่ขาดได้ไงผู้ชมเราเปิด24ชั่วโมงนะครับความร้อนมันสะสมเรื่อยๆครับผู้ชม ลวกลูกยางอะไรพวกนี้โดนความร้อนยังไงมันก็เสื่อมครับ เราลองวางดูเลย ว่าพอดีไหมถ้าไม่พอดีก็ตัดออกครับถ้ามันใหญ่ไปก็ตัดออกถ้ามันเล็กไปก็ตัดอันใหม่มาวางครับใหญ่ไปนิดนึงนิดเดียวนะครับเดี๋ยว ต้องตัดฐาน ให้ใหญ่ให้เล็กลงนิดนึงนะครับส่วนความยาวตรงนี้ก็ยาวไปครับเดี๋ยวตัดออกสักประมาณเท่านี้ ด้านนี้นะครับจะแหลมกว่านะครับส่วนด้านนี้ที่เป็นฐานนะครับจะอ้วนกว่าแต่ผมยังไม่ได้วัดนะผู้ชมว่ามันพอดีกันหรือเปล่านะครับ จะติดตั้งอย่างนี้นะครับไม่ผิดสิจะติดตั้งอย่างนี้นะครับ นี่ครับ นี่คือฐานจะชิดตรงนี้นะครับด้านแหลมจะชิดตรงนี้นะครับ วางลงไปเลยครับ แล้วลองจัดตำแหน่งดูนะครับ พอดีเลยผู้ชม ดูยังไงว่าพอดีก็คือเนี่ย ฐานชนนะครับฐานอ้วนๆเนี่ยชนด้านล่างไว้นะครับ แล้วกดแตะไว้ นะครับแล้วเราพลิกดูด้านหลังนะครับ นี่เห็นไหมฮะ ไอ้ลิ้นยางนะครับมันจะปิดรูพอดีนะครับนั่นคือใช้งานได้แล้วผู้ชม แล้วเราก็เสียบ ตัวยึดเข้าไปนะครับ เสียบเข้าไปเลยครับ ตรงนี้เขาไม่ได้ติดกาวไว้นะผู้ชมเขาออกแบบมาให้ดึงเข้าดึงออกได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่า ลิ้นมันพังบ่อย ซ่อมได้ครับมันไม่ได้ใช้อะไรเกี่ยวกับไฟฟ้าอยู่แล้วครับ แต่ปั๊มน้ำผมไม่แนะนำให้ซ่อมนะผู้ชมปั๊มออกซิเจนแบบนี้ซ่อมได้เพราะว่ามันอยู่บนบกครับมันติดตั้งอยู่ลอยๆนะครับไม่ได้จุ่มน้ำไม่มีส่วนใดส่วนหนึ่งจุ่มน้ำไอ้ส่วนที่จุ่มน้ำก็แค่นี้เอง ซึ่งมันไม่มีไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับผมว่าซ่อมได้แน่ๆอย่างเงี้ยผมว่าซ่อมได้แน่ๆใช้งานได้แล้ว แต่ว่าจะแรงจะเบาอันนี้ไม่รู้นะครับ ต้องค่อยๆจูนดูไอ้ลิ้นพวกนี้นะครับยาวไปก็มีผลทำให้ ลมออกมาแรงหรือเบาสั้นไปก็มีผลทำให้ลมออกมาแรงหรือเบารวมถึงไอ้ตัวนี้นะครับตัวหลักเลยที่เราติดกาวไว้เมื่อสักครู่นะครับ แห้งแล้วผู้ชม เดี๋ยวเราจะลองประกอบกันเลยนะครับ เรามาเล็งตรงนี้ก่อนลูกยางนี้นะครับ ตรงนี้ยัดเข้ารูนี้นะครับแม่เหล็กหันมาทางแม่เหล็ก ถูกไหมผู้ชมแม่เหล็กหันมาทางแม่เหล็กลูกยางฝั่งยึดฝั่งนี้นะครับ แต่ไอ้ตัวเนี้ยนะครับด้านแหลมๆเนี่ยต้องแหย่เข้ารูตรงนี้ให้ได้นะครับ ฉะนั้นเราเล็งก่อน นี่อย่างนี้นะครับ ยึดนี้เป็นหลักแล้วก็เอาตัวนี้ ติดตั้งเข้าให้ถูกต้องนะครับ ได้แล้วครับ แล้วก็ลองขยับดูครับขยับดูให้มันตรง เสร็จแล้ว เราจะเสียบตัวนี้เข้าไป เสียบตัวนี้เข้าไปในรูก่อนครับเสียบก้านพลาสติกเข้าไปในรูก่อนแล้วก็ยึด ลูกยางนะครับ คราวนี้มันจะเด้งเห็นไหมเพราะเรายังไม่ได้ยึดน็อตนะครับ เหมือนเดิมเลยผู้ชมเตรียมน็อตมา เอาน็อตเสียบเข้าไปในรูพร้อมกับ เสียบเข้าไปในรูนี้ แล้ว อยากได้เตาไหมครับอยากได้เตาไหมครับเตาอะไรนะ เอานะครับเตาครับ <laughs> นี่เสียบทะลุอย่างนี้นะครับ รถมาอีกแล้วผู้ชมเดี๋ยวรอให้รถไปผ่านไปแป๊บนึงดีกว่า
เตาพวกเรานะครับด้วยในเตาสองใบลอยมากกันละครับ
รถไปบ่หอดจอดบ่ถึงเอาควักเอาด้วยครับ เนื้อหมูสดๆงามๆไม่สักรสสดจากทะเล
A few moments later.
โอเคไปทางอื่นนะครับเรามาดูต่อนะครับผู้ชมน็อตเราโผล่แล้วนะ น็อตเราโผล่แล้วนะครับเราเอาน็อตเสียบเข้าไปในรูนี้ครับเนี่ยรูเนี้ยเห็นไหมเอ่ย ครับเสียบเข้าไปเลย แล้วก็หมุนเข้าครับ ไม่ต้องฝืนมากนะครับเอาแค่ตึงๆมือนะครับถ้าเกิดเราไปฝืนมันมากเนี่ย พวกพลาสติกพวกนี้มันโดนความร้อนมาตลอดต่อเนื่องเป็นเวลาตลอดอายุการเลี้ยงปลาเรามาน่าจะเกือบ2 ปีแล้วนะคุณเจมส์ต่อไปเรามาประกอบฝาตัวนี้ปิดเข้าไปนะครับวิธีการดูง่ายๆก็คือเนี่ยครับ ไอ้รูเนี้ยมันมีไว้ยึดนะครับฉะนั้นมันอยู่ด้านบนผู้ชม เหมือนกันครับหมุนแค่ตึงมือก็พอนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ เราก็ใส่หัวทรายลงไปนะครับ คราวนี้ผมยังไม่ได้ทดสอบเดี๋ยวเราไปทดสอบพร้อมกันนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกัน ไป นะครับรูมันมีห้อยอยู่แล้วผู้ชม แล้วก็ผมเสียบปลั๊กเลยนะครับเสียงจะน่ารำคาญนิดนึงนะผู้ชมเสียงมันทำงานนะครับ แล้วก็ผู้ชมดูนี่นี่คือบ่อกักโรคที่ตอนนี้ยังไม่ได้ใช้งานนะครับโอ๊ยมันสั่นมันสั่นมันสั่นมากเดี๋ยวขอผมขยับนิดนึง นี่นะครับ ดูทีละหัวนะครับ เรียบร้อยแล้วผู้ชม มาดูอันหนึ่งนะครับ สรุปว่า ซ่อมได้
ซ่อมได้
<laughs> พี่เจมส์พูดด้วย ซ่อมได้นะผู้ชม เดี๋ยวผมแถมให้อีกวิธีหนึ่งนะครับวิธีการตรวจเช็คเบื้องต้นนะครับว่า ปั๊มลมของเรานะครับ มีอุปกรณ์อาจจะเป็นลูกยางสึกหรือเปล่านะครับหรือลิ้นยางที่ผมแกะให้ดูไปแล้วนะ สึกหรือเปล่านะครับมันมีวิธีการเช็คง่ายๆอีกวิธีหนึ่งนะฮะ ก็คือ ผู้ชมเสียบปลั๊กก่อนนะครับ มันจะสั่นแล้วไม่รู้พี่เจมส์จะถ่ายเห็นหรือเปล่านะครับ มันจะมีการสั่นนะครับ แล้วเราเอานิ้วกดดูนะครับ มันจะมีอาการเปลี่ยนนะครับผู้ชมดูเหล็กตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดกดแล้วเหล็กจะมีอาการเปลี่ยนนั่นคือลูกยางใช้ได้นะครับ เห็นไหมฮะ ดูฝั่งนี้มั้งนะครับ นะเหล็กลูกยางมีการเปลี่ยนนั่นคือใช้ได้นะครับ ถ้าเกิดเรากดไปแล้วเนี่ยเหล็กยังวิ่งเท่าเดิมเลยนะครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลยแบบลูกยางหรือลิ้นยางเนี่ยไปแล้วนะครับแค่นี้นะครับปั๊มออกซิเจนของเราก็สามารถกลับมาทำงานได้เป็นปกติแล้วนะผู้ชมง่ายมากๆง่ายคักง่ายแน่ง่ายอีหลีหรอถ้าเกิดชอบหรือว่าเป็นประโยชน์กับผู้ชมนะครับฝาก กดไลค์ด้วยนะผู้ชมนะสำหรับช่องน้องใหม่ขวัญใจแม่ไม้อย่าลืมกด sub กดกระดิ่งให้น้ำเด้อถ้าเกิดผู้ชมกดกระดิ่งไว้นะครับเวลาผมลงคลิปมันก็จะมีการแจ้งเตือนไปที่ผู้ชมนะครับเมื่อผู้ชมว่างผู้ชมก็สามารถกดเข้ามาดูคลิปได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียวเข้าไปกดติดตามแฟนเพจตรงนี้ให้ด้วยนะผู้ชมนะคุณพ่อจอยแฟนเพจนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผู้ชมสำหรับวันนี้คุณพ่อจอยลาไปก่อนสวัสดีเด้อ เด้อจะเด้อ bye bye